สวัสดีครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องเรามาพูดกันถึงเหรียญเก่ายอดนิยม สนนราคาเล่นหาค่อนข้างสูงของ10พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เริ่มกันที่ เหรียญหลวงพ่อกันธรรมโชติหรือธรรมโชติ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดพญาติการาม ตำบลไผ่ลิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นชาวเมืองกรุงเก่าอยุธยาโดยกำเนิด เกิดประมาณปีพ.ศ. 2390 อายุของท่านอ่อนกว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราว 5 ปี ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกันปี 2469 เรียกว่า เหรียญเสมาพิมพ์หลังขอเบ็ด สนนราคาเล่นหากันที่หลักล้าน หลวงพ่อกันท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2477 รวมสิริอายุได้ 87 ปี พรรษา 60 มาที่เหรียญที่สอง หลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง พระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนี หรือหลวงพ่อแช่ม วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2370 ชื่อเสียงของท่านปรากฏชัดในคราวเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ปราบ พวกอั้งยี่หรือซ่องโจร ด้วยการทำผ้าประเจียดแจกโพกศีรษะชาวบ้าน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและการต่อสู้จนได้รับชัยชนะในที่สุด วัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่ม พุทธคุณเด่นในด้านเมตตามหานิยม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อาทิ เหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2473 เหรียญปีพ.ศ. 2497 เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา และเหรียญหลวงพ่อแช่มไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ บล็อกยันโค้ง ปีพ.ศ. 2512 เนื้อทองแดง รูปหล่อลอยองค์ขนาดเล็ก2รุ่น ขนาด 3 นิ้ว นั่งถือพัดยศ สร้างประมาณปีพ.ศ. 2520 ถึง 2529 เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแช่ม ปัจจุบันสนนราคาเล่นหาค่อนข้างสูง หลวงพ่อแช่มท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ.
2451 รวมสิริอายุ 81 ปี พรรษา 61 เหรียญต่อมาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระภาวนาโกศลหรือหลวงปู่เอี่ยม สุวัณณสโร วัดหนังราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ลูกศิษย์ลูกหามักนิยมเรียกท่านว่าเจ้าคุณเฒ่าวัดหนัง ท่านเป็นชาวบางขุนเทียนโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2375 เหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง ดังมาก ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งวัตถุมงคลประเภทเหรียญ ค่านิยมเทียบชั้นพระสมเด็จวัดระฆัง ทางด้านความสวยงามของเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระ พุทธคุณ และสนนราคาเล่นหาสูงมาก บางครั้งพกเงินมาหาซื้อเป็นล้านยังหาเช่าบูชาไม่ได้ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2469 รวมสิริอายุ 94 ปี พรรษา 72 เหรียญหลวงพ่อไป วัดกำแพง เหรียญที่ว่า กำแล้วแพง หลวงพ่อไป ฉันทสโร วัดกำแพง กรุงเทพมหานคร ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2403 ปัจจุบันนักสะสมหลายท่านเชื่อว่าวัตถุมงคลของวัดแห่งนี้ถ้าได้ กำอยู่ในมือเมื่อไหร่เป็นแพง สมกับชื่อวัดกำแพงโดยแท้ โดยเฉพาะ เหรียญหล่อโบราณปีพ.ศ. 2478 สนนราคาเล่นหาสภาพสวยๆติดเพดานหลักแสนหลักล้าน วัดกำแพงในยุคของหลวงพ่อไปนั้น ทุกวันคราคร่ำไปด้วยคณะศรัทธามากราบขอพรและขอวัตถุมงคลของท่านเป็นไปอย่างคึกคัก บูชาอาราธนาติดตัวด้วยความเมตตาที่มากล้นท่านไม่เคยปฏิเสธเรื่องกิจนิมนต์เลยใกล้ไกลขนาดไหนก็ไป หลวงพ่อไป ท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2482 รวมสิริอายุ 79 ปี พรรษา 56 มาที่หลวงพ่อพรพุทธสโร วัดดอนเมือง กรุงเทพมหานคร ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2412 ปัจจุบันเหรียญของท่านได้รับความนิยมในวงการพระเครื่องสูงมาก รวมถึงวัตถุมงคลอื่นๆด้วย วัตถุมงคลที่หลวงพ่อพรได้สร้างไว้ในสมัยที่ยังดำรงขันอยู่ ช่วงแรกเป็นพระพิมพ์สมเด็จ มีทั้งประเภทพิมพ์ 3 5 7 ชั้น และพิมพ์เล็บมือ สร้างประมาณปีพ.ศ. 2458 ด้วยเป็นพระเครื่องเนื้อผงแก่น้ำมัน ออกสีเขียวอมเหลือง เมื่อสร้างเสร็จได้นำเข้าบรรจุไว้ใต้ฐานพระประธานในพระอุโบสถ เคยนำมาออกแจกจ่ายช่วงสงครามอินโดจีน และสงครามโลกครั้งที่สอง รวมถึงเมื่อปีพ.ศ. 2508 สำหรับวัตถุมงคลรุ่นที่นิยมแพร่หลายมากที่สุดก็คือเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรก ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นรุ่นเดียวที่สร้างขึ้นเพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคปัจจัยสร้างโบสถ์เมื่อปีพ.ศ. 2460 ถึง 2465 เป็นเหรียญหลักของย่านหลักสี่ดอนเมือง ที่คนท้องถิ่นหวงแหนยิ่งนัก เพราะสร้างจำนวนน้อยแถมมีประสบการณ์ดีทั้งด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี มีประสบการณ์เป็นที่เล่าขาน นอกจากนั้นยังมีเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย โชคลาภเป็นเยี่ยม หลวงพ่อพรท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2484 รวมสิริอายุ 72 ปี พรรษา 40 มาที่เหรียญหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจง พุทธสโร ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2415 เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแก่กล้าในพลังจิตพุทธาคม ในยุคสงครามอินโดจีน โดยที่มีชื่อเรียกติดปากกันสี่รูป คือ จาด จง คง อี หลวงพ่อจงได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมายหลายอย่าง และได้สร้างแจกทหารตำรวจในสงครามอินโดจีน ในช่วงปีพ.ศ. 2483 ถึง 2485 เป็นต้นมา เช่น เสื้อยันแดง ตะกรุดชุด จนทำให้ทหารที่รอดชีวิตมาต่างพูดเสียงเดียวกันว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อจงสุดยอดจริงๆ สำหรับเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2484 เพื่อแจกลูกศิษย์ในการร่วมสร้างหอสวดมนต์ เหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันหายาก สนนราคาเล่นหาค่อนข้างสูงมาก ของปลอมมีระบาดหนัก หลวงพ่อจงท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ.
2508 รวมสิริอายุ 93 ปี พรรษา 73 มาที่หลวงปู่ผิวหรือหลวงพ่อผิว พระครูศีลวิสุทธาจารย์ หรือหลวงพ่อผิว วัดสง่างาม จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2435 วัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่สนใจของบรรดานักสะสม เพราะว่าท่านสร้างไว้ขลังจริง มีประสบการณ์ดีทุกด้าน ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี วัตถุมงคลส่วนใหญ่จะเป็นประเภทเหรียญ ซึ่งมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันอาทิ เหรียญพิมพ์รูปไข่รุ่นแรกปีพ.ศ. 2502 รุ่น 2 ปีพ.ศ. 2512 รุ่น 3 ปีพ.ศ. 2515 ที่ระลึกครบ 80 ปี รุ่น 4 ปีพ.ศ. 2517 รูปอาม รุ่น 5 ปีพ.ศ. 2519 รูปหยดน้ำ นอกนั้นก็จะมีพระสมเด็จเนื้อว่านรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2502 หลังปั๊ม รูปเหรียญรุ่นแรก พระสมเด็จ 9 ชั้น รูปหล่อปั๊มรุ่นแรกปีพ.ศ. 2515 แหนบลงยา ล็อกเก็ต ภาพสีเป็นต้น สำหรับเหรียญบางรุ่นนักสะสมพระเครื่องยังพอหาบูชาได้ในราคาไม่สูงมากนัก แต่ถ้าเป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่รุ่นแรกสร้างปีพ.ศ. 2502 เนื้อทองแดงกระไหลทอง สนนราคาเล่นหาคงต้องว่ากันที่หลักหมื่นขึ้น เพราะค่อนข้างหายาก ลูกศิษย์ลูกหาและคนในพื้นที่มีไว้ในครอบครอง ต่างหวงแหนยิ่งนัก หลวงพ่อผิวท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2528 รวมสิริอายุ 93 ปี พรรษา 72 หลวงปู่หมุนทิตสีโล วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2437 ปัจจุบันพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของท่านได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ปีพ.ศ. 2541 หลวงปู่หมุนท่านยอมให้พระอาจารย์จ่อยและพระอาจารย์ขวัญพร้อมคณะศิษย์จากวัดป่าหนองหล่มจัดทำเหรียญไตรมาสหรือเหรียญที่เรียกกันติดปากว่าเหรียญ ยอดนิยมเหรียญเลขหนึ่งออกมาเป็นรุ่นแรก ต่อมามีผู้ประสบความมหัศจรรย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนจึงได้ก่อสร้างกุฏิถวายท่านและอาราธนาให้ท่านมาจำพรรษาที่วัดป่าหนองหล่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อปีพ.ศ. 2542 จากนั้นท่านจึงกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวัดบ้านเกิด หลวงปู่หมุนท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ.
2546 รวมสิริอายุ 109 ปี พรรษา 86 มากันที่ เหรียญหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยม หลวงปู่ฝั้น วัดป่าอุดมสมพร ตำบลพันนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2442 วัตถุมงคลของท่านปัจจุบันมีอยู่มากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุมงคลที่ลูกศิษย์ลูกหา ขออนุญาตจัดสร้าง เพื่อแจกจ่าย เป็นที่ระลึกและติดตัวไว้กราบไหว้บูชาอาทิ เหรียญ พระกริ่ง พระบูชา รูปหล่อ และพระชัยวัฒน์เป็นต้น ซึ่งล้วนเป็นที่นิยมและต้องการแสวงหาของพุทธศาสนิกชน และแวดวงผู้นิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ สนนราคา เล่นหา ก็ค่อนข้างสูงเอาการ อีกทั้งยังหาเช่ายากพอสมควรทีเดียว เนื่องจากผู้ที่มีไว้บูชาต่างหวงแหนและเก็บรักษาไว้เป็นมรดกสืบทอดต่อ สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน หลวงปู่ฝั้นท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2520 รวมสิริอายุ 78 ปี 58 พรรษา ปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปู่หลิว ปันนโก วัดไร่แตงทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2448 เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองนี้ ซึ่งมีของดีรู้จักกันทั่วประเทศคือ เหรียญพญาเต่าเรือน ปัจจุบันสนนราคาเล่นหา ค่อนข้างสูง วัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวเริ่มสร้างประมาณปีพ.ศ. 2500 ที่วัดสนามแย้ในยุคแรกๆจะเป็นพระประเภทเนื้อผงเป็นส่วนใหญ่ โดยเหรียญ รูปเหมือนรุ่นแรกออกที่วัดนี้ในปีพ.ศ. 2505 วัตถุมงคลของท่านมีหลายรูปแบบทั้งเหรียญ รูปหล่อลอยองค์ พระบูชา พระสังกัญจาย พระปิดตา ส่วนเครื่องรางของขลังก็มีเช่นตะกรุดคาดเอวจิ้งจกสองหางกันหาชาลีล็อกเก็ตเป็นต้น หลวงปู่หลิวท่านมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2543 รวมสิริอายุ 95 ปี พรรษา 74